สวัสดีครับเพชรโชคครับ พี่โชคมากินฝรั่งไหม มากินฝรั่งกับเพชรโชคเด้อนี่ อ่ะกินฝรั่งกับเพชรโชค อ่ะกินเลย กินฝรั่งกับเพชรโชคนะครับ สวัสดีครับ FC สวัสดีครับพี่น้อง ทั้งหลาย อู้สองมือเรา มากินมักซิดากับเพชรโชคด้วยครับ อ่ะจ้ะ จ้ะอันเดียวพอลูกพออันเดียวพอ อันเดียวครับผม อันเดียวครับ พี่นุ่นมาหาเพชรโชคเบิ้งฝุ่นสองมือ ฝุ่น <laughs> เอาไว้ให้ใครกิน เออ เอาไว้ให้ใครกิน อ่ะเนาะ อาจังอาจังเอาไว้ให้ใครกินลูก ฮะ ดีๆอันนั้นหล่นแล้ว เก็บเร็วๆ อาจัง อาจังเบิ่งอาจัง อาจัง พูด เปลี่ยนอันไหม <laughs> แซ่บกระดาษ <laughs> อันไหมวะลูก โอ้ อ่ะ นี่กินยังไงสันลูก มาจัง เนี่ยอันนั้นน่ะหล่นลงไปนะ
นี่ นี่ เออเอาไป
<laughs> มาพี่นุ่นพี่นุ่นเร็วๆไปพี่นุ่น นะใส่เสื้อเอาใส่เสื้อแต่ของพ่อคุณ แล้วคนอื่นเขาจะได้กินน้ำบ่เมื่อนี้ ยังบักละ ฮะ
ไม่เอา ลูกค้า
อะ อะไร พูด ไป เอาละ ไปกันได้ครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับผมสวัสดีค่ะ